นี่ นี่ครับผมก็ได้แล้วเอาใหม่ ผมจะจับให้ได้ใหม่นะครับวิธีเอาออกก็เปิดแล้วก็วางไว้เหมือนเดิม สวัสดีครับพบกับร้านบ้านของเล่นนะฮะวันนี้มาดูของเล่นชุดบอลจับโปเกมอนนะฮะ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น อารมณ์เหมือนว่าเราได้จับโปเกมอนเล่นจริงๆนะฮะอันนี้เอามาให้ดูหลายลูกแล้วนะฮะคือในรุ่นเนี่ยมันจะมีหลายแบบนะครับตัวโปเกมอนตัวบอลนะครับมีหลายสีนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูวิธีการเล่นนะฮะกับการจับ โปเกมอนนะฮะเดี๋ยวผมจะจับตัวปิกาจูดีกว่านะครับตัวนี้นะครับ ในในแต่ละลูกเนี่ยมันก็จะคละๆกันไปนะฮะจะ ไม่ซ้ำกันนะครับในเรื่องของตัว โปเกมอนนะฮะในชุด อุปกรณ์นะครับชุดหนึ่งเนี่ย ก็จะมีอยู่สามอย่างเนี่ยนะครับก็คือตัว บอลจับโปเกมอนนะครับคือลูกบอลนี่นะครับแล้วก็ตัวโปเกมอนนะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเป็นตัวไหนอันนี้ผมเอาปิกาจูมาเล่นนะครับ นี่นะครับผมก็เอาปิกาจูมาเล่นนะฮะแล้วก็มีเชือกนะครับสำหรับ ร้อยกับสายคล้องจับโปเกมอนนะฮะเพราะว่า ถ้าไม่ใช้สายมันก็จะจับยากนิดนึงนะครับถ้าใช้สายมันก็จะจะช่วยให้เราจับ ง่ายขึ้นนะครับ วิธี วิธีนะครับก็คือร้อยเชือกเข้าไปก่อนนะครับ ใน ช่องห่วงข้างบนนี้นะครับ นี่นะครับปึ๊บพอร้อยเชือกได้ ก็ มัดปลายไว้ก็ได้นะครับ อ่านะครับแล้วก็ พอวิธีเล่นนะครับ ก็คือเอาตัวโปเกมอนเนี่ย ตั้งเอาไว้จะกี่ตัวก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าบอลหนึ่งลูกมันก็จับโปเกมอนได้เพียงแค่ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับนี่ผมจะลอง สาธิตให้ดูนะครับ แล้วก็วิธีขั้นต่อไปนะครับก็คือเปิดเจ้าตัวบอลโปเกมอนอันนี้นะครับซึ่งมันจะมีกลไกอยู่ในตัวมันนะครับก็วิธีเปิดนะครับก็คือหมุน ดันลงมาอย่างเงี้ยนะครับ ปึ๊บเนี่ยให้มันกลายเป็น ครึ่งวงกลมเปิดแบบนี้นะครับวิธีเล่นก็ จับที่สายสายเชือกนะครับขึ้นมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ ปล่อยมันลงไปตรงๆกับตัวโปเกมอนที่เราต้องการจะจับนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้ ถ้าถ้าจับดีมันก็จะเข้าไปอยู่ในบอลถ้าจับไม่ดีมันก็เป็นอย่างนี้ครับ งับหัวโปเกมอนนะครับปิกาจูผมตายแล้วครับโดนบอลงับหัวขาดนะครับเอาใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะจับมันให้ให้เข้าไปอยู่ในบอลให้ดีนะครับนี่นะครับวิธีผมก็จะเปิดใหม่นะครับผมก็จะเล็งให้ดีก่อนนะฮะแล้วก็ จับนะครับ เออ หนีบหัวมันดีแล้วครับ สงสัย ปิกาจูผมตายก่อนแน่เลยเอาใหม่ เอาใหม่ผมจะหันองศาให้ดีๆก่อนนะครับ เอาจนกว่าให้ได้นะครับ ได้แล้วครับตอนนี้คราวนี้ไม่งับหัวแล้วครับผมได้แล้วนายเป็นพวกของเราแล้วปิกาจู ฉันเลือกนายแล้วนี่นี่นะครับผมก็จับได้ละ ตัวอื่นก็เหมือนกันนะครับ ตัวอื่นบ้างนะครับลองใช้สีอื่นในการจับบ้างนะครับ ลองอันนี้นะครับวิธีเล่นก็เหมือนกันนะครับอันนี้ผมร้อยเชือกไว้แล้วนะครับก็เปิดฝาก่อนนะครับ เปิดเปิดครึ่งเหมือนกันนะฮะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ถือที่สายร้อยเชือกนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ เลือกโปเกมอนตัวที่ต้องการจะจับนะครับจับตัวไหนดี ตัวนี้หรือตัวนี้ดี ตัวไหนดี นี่นะครับเดี๋ยวผมจะจับตัวนี้นะครับ ผมก็จะเล็งให้ดีก่อนนะครับ แล้วก็โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวหนีเอาใหม่ครับเอาอีกทีนึง โอ้ยสองทีแล้วครับมันหนีแน่ เอาใหม่นะครับเล็งให้ดีนะครับ จับได้แล้วครับ ปิ้งปอง นี่ครับตัวนี้ผมจับได้เรียบร้อยแล้วนะครับเอ้า หางมันโผล่หัวมันโผล่มาหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็ได้นี่ นี่ครับผมก็ได้แล้ว จับตัวนี้มั่งตัวนี้น่าจะจับง่ายนะครับเพราะว่าตัวมันไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้มันตัวใหญ่นะครับเวลาจับมันก็จะติดหางติดหัวนะครับเดี๋ยวลองผมจะลองจับตัวนี้นะครับ ใช้บอลอันเดิมนี่แหละลองเปลี่ยนละ เนี่ยครับ จับง่ายครับอันนี้ถ้าเกิดเป็นตัวเล็กเห็นไหมครับก็จะจับเข้าไปได้เลยโอ้สบายมาก ง่ายครับเล่นสนุกนะฮะตัวนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับว่าเรามีอัปเดตคลิปอะไรใหม่ๆนะครับของเล่นแปลกๆใหม่ๆเราจะเอามาให้ดูกันเรื่อยๆนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกับบอลจับโปเกมอนนะครับแล้วพบกันใหม่ครับกับร้านบ้านของเล่นนะวันนี้สวัสดีครับ เนี่ย เห็นไหมฮะเสียงมันจะเปลี่ยนนะฮะ พอเราหนีบเนี่ยถ้าหนีบไม่ดีเนี่ยมันอุ้ยอย่างเงี้ยครับ